ดันมันเข้าไป เฮ้ยมันมาได้ไงวะ เฮ้ยสัตว์นี่โปรว่ะ โอ้ไอไอเวน โอ้โหแม่งโปรโปรจะชัด
เงินเหมือน
มันโปรพี่โปร
มาแล้วพี่ไอวอลรัวพี่
นี่
มาเดี๋ยววะ
มันมาแล้ว
มาเดี๋ยววะ ดิพี่ ตั้งอะไรวะนักโทษ ไม่ได้ ว่าเดี๋ยว
โอ้มันกระโดดทะลุกำแพงว่ะ
ไม่ พูดได้โอเค รู้ไม่ได้นะ เรียกดิโอ้โห
อยากได้โฟเนี่ย
พันยา
มันขายว่าหอย ตัวเนี่ยนะอู้บริโหลด
ตั้งป้อมรอตั้งรับเลย มันมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วทางขวา ตายซะไอ้เวน
โบตายแล้วพี่
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้โหมันโปร
ไอโปคิดว่ามันแน่มันก็ตายไปดิ
ตั้งป้อมรอรับยังไงมันก็ตาย
อย่ามาเจียวไอ้โป
ดูกล้องจะโค้ง
ตั้งรับมันตั้งรับมัน
ทีนี้ก็เหลือเพื่อนมันละ
ตายไอ้โปไอ้ใจ
โปรมีแต่คนเดียว
คนเดียวมันเก็บไปหมดตี้หมดตี้มันจะ เอ้า เอ้า
โดนอะไรนะนั่น อ้าว
มาหมดอ่ะ
พี่ใส่ ไม่ได้
โอ้ยโปมึงตายได้ไอ้โปไอ้ควาย
ระวังจะโดนไม่โปรยิงตายอีกนะ
บุเลย
โปมันตายแล้ว
ดึง นี่เก็บ
ลุกมันลุกมันเลย ไปลุกเลยเอา
ไอ้โป้
นี่นี่มันอยู่ทางผมเนี่ย ตายซะ
โอ้ไอ้โป ไอ้ไอ้โปมึงตายระวังมันมาอีกนะพี่มาเดี๋ยว
โอ้ไอ้โป้
มาพี่มา
ดูดู
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มัน
ไป
ดูดู
มาเร็วมาเร็ว
มันโดนไปแล้วนัดหนึ่งมันโดนไปแล้วนัดหนึ่ง ใส่เวน
ดู
โอ้เจ้า
จะโป้เก่งแค่ไหน
โอ้ไอ้โป
ไอ้ไอ้โป้
เรื่องมันไม่ต้องกลัวเอาไอ้โปไว้ก่อน
นี่
เห็นมั้ยทีมเวิร์กก็ฆ่าโปล่ะ
ลุมกันยิงมันก็ตาย
มันคนเดียวก็ไม่ไหวนะ
มึงจะไก่เก่งแค่นี้ก็ตายได้ไอ้โป
อ่า มันยืนทำอะไรอยู่ตัวนั้น โปจังไร
มาดิครับไอ้โป แป๊บแป๊บแป๊บ
ทิ้ง เลย
มันอยู่ไหน
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ตั้งป้อม
ลูกซองครับ
มามา มันมันมาแล้ว
โน่นอ่ะ ระวังหากำบังไว้ก่อน โอ้มันดำดินได้ด้วยวะ
มุดดิน
โดนหัวไปแล้วนัดหนึ่ง
มาหมดนี่เลย
มันมุดดิน
อยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยซอยคอยแน่
ดิ้นหน่อย
ปั๊มเลือดปั๊มเลือดปั๊มเลือด อ่า
นั่นไอ้โป ไอ้ไก่ไอ้โป
ไหน
เอาสไนเลยใครจะเอา
นี่
โอ้
ทิ้งเนี่ย
จังหวะนี้เอาสไนมาตายเลย
มาแล้ว
มันจะมาแล้วพี่
มันอยู่ไหนวะ
มันจะมาทางไหนก็ไม่รู้มุด
เข้าในบ้านเข้าในบ้านเข้าในบ้าน
มันบินได้ด้วยมันดำบินได้
เราต้องอยู่ในที่กำบังอ่ะถ้าเราอยู่ที่โล่งเราตาย อยู่ในบ้านก็ได้
เราต้องไป เราต้องไม่ทิ้งการพี่พี่
โอ้ย
มูดคีรินได้
แต่ว่าที่คุณดี
ใช่ไหม
มันมุดนะ
เฮ้ย
ได้ไปแล้ว
โอ้ยโดนแล้ว
ร่มเหรอวะ
อ่า เนี่ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ ซอยคอยแน่
เอ้า
ลูกเดียว
เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้ว
ได้ขึ้นมาครับโอ้โห
ไปหมด
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน เออรอมันขึ้นมา
รออยู่
ตั้งป้อมเลย
ขึ้นมาดิเพื่อน อย่าเจอไอ้โฟนที่หัวเอา วันที่มามือมันเหือดขึ้นอยู่
บัดเดี่ยวจำป้าจะเพิ่มระเบิด
มันทะลุไอ้โบด
ทะลุ
แบบยังกับภาษา
เอาละแบบเป็นทะลุ
มันดำดินได้ด้วย ไอ้
เออ
มันมุด
โป้ไอ้ ระวังมันจะหลุขึ้นมานะมันโดดสูงยิ่งหายเลย มาแล้วไป
แล้วมา
ตัวมันเข้าดังโอ้โหมันวิ่งมันยาได้ด้วย เป็นเกมหรอ
ได้ว่าแต่ทุกคน
เอ้าเนี่ยไอ้โป้ ไอ้โป้
ดันกันไปเป็นทีม
เนี่ย
เคลื่อนเปลี่ยนเลย
เอาให้ดูนี่
เหลือมันคนเดียวแล้วมั้ง เหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว
มันยิงทะลุกำแพง
ยิงทะลุกำแพงยิงทะลุกำแพง
มันโปทุกอย่างเลย
อ๋อไม่ใช่โปรไม่ใช่โปรตัวนี้โปรออกแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็โปรเนี่ย
มีตัวล้นแบกนะพี่
ทะลุกำแพง ลุมยิงมัน อ่า
ตัวล้นแบกนี่พี่หรือว่า
มึงโดนแน่
ไปกูกำลังสนุกเลย
โอ้ชีกา